มาพระอาจารย์โกไสยหรือพระอาจารย์เนื้อเศรษฐีจันทวิชโชวันนี้ทางพระอาจารย์ก็อยู่ป่าช้าของบ้านสันมะเฟือง ก็จะให้ดูบรรยากาศนะโยม ก็ จะถ่ายทำให้ญาติโยมได้เห็นว่าป่าช้าแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันโยม นะ พอดีตรงนั้นมี รังแตนก็เลยไม่อยากขึ้นไป นะ ก็ขอให้ญาติโยมรับชมป่าช้าแต่ละที่ว่าเป็นยังไงก็บรรยากาศอย่างที่โยมเห็นนี่แหละ ก็ขอให้ญาติโยมมีความสุขกับการรับชมป่าช้าแต่ละที่ เจริญพรจ้ะบ๊ายบาย